เอาละครับก็ขอ กราบท่านด้วยนะครับในวันนี้เราก็อยู่ในช่อง เอ่อ T A A T V Walk นะครับ โอเค เดี๋ยวหยุดก่อน อ่ะ ถ้าเกิดมีเสียงลมก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟ เอาเอาชีวิตรอด แนว ก็แนวเอาชีวิตรอดเท่านั้นแหละ โอเค ไป ตามไปตามนี้เลยนะครับ ไอ พี ไอ เออไอเออ ใช่ ไอ พี พอร์ต เอ้ย พอร์ตหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละ เออ ตามนี้เลย เดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้ในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไป ไม่ให้เสียเวลาไปเลย โอเค เอามาละ <coughs> อ่ะ ตอนนี้วันที่ห้า ผม เออ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ทุกคนครับ อ๋อ ตีบอก โอ้ย โอ้ ตกใจ โอเค อ่ะ อันนี้คือ spawn ใหม่นะครับ คืออัปเดตก็คือ spawn เนาะ สิ่งที่อัปเดตก็คือ spawn อ่ะนี่ ติด ติดต่อได้นะครับ แอด แต่ผมแนะนำจะติดต่อคนนี้ดีกว่า ติดต่อแอด แอดมินเจ๋งเนาะ จะไว แต่แอด แอด แอดคนเนี้ย ผมจำชื่อเขาไม่ได้ เพราะผมไม่รู้ชื่อเขาอ่ะ เขาไม่ เขาไม่ค่อยว่างเนาะ อ่ะ นี่แก้บั๊กด้วยนะ มันอาจจะมีบั๊กด้วย อ่ะ อันนี้คือทำฟาร์มไม่ต้องรอแล้วนะ คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องรอดรอรอเนาะ ต้องยืนรอ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ เดี๋ยวมันจะโตให้เอง อ่ะ อันนี้คือรับของฟรี รับได้ตลอดนะครับ อยากมารับก็รับเลย ไม่มีใครห้าม อันนี้ก็คือรับ เอ่อ เรียกว่าอะไร เมล็ดพันธุ์ฟรี รับเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ ผมเหมือนเห็นเตาเผาอะไรอยู่บนหัวเลย โอเค ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ อ่ะ นี่ รายละเอียดการเติม จำตัวเศษแร่นี้ไว้ให้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกทีว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน ว่ามันจะใช้กับอะไร อันนี้คือตัวซื้อ เอ่อ ซื้ออะไรวะ อ๋อ ตัว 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 ตัวซ่อม ตัวซ่อม มันจะใช้ตัวนี้ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าซื้อยังไง เนาะ ต้องถามแอดเอา แอดก็มี เอ่อ แอดส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาเล่นด้วยแหละ ผมเจอแอดเมื่อเช้า แต่ผมไม่ได้ทักทายเขา เพราะผมกำลังสอนน้องผมเล่นด้วยอีกคนหนึ่ง ขอโทษด้วยนะครับแอด ที่ผมไม่ได้ เอ่อ กดย่อ กดย่อให้นะ โอเค อันนี้คือ เอ่อ อัพ อัพอุปกรณ์ ไม่ใช่ เฮ้ย วัยรุ่นทำอะไร ไม่ใช่อย่างนี้นะ ใจเย็น ใจเย็น <laughs> โอเค อันนี้คือสกายบล็อก ใช่ไหม สกายบล็อก โอเค เออสกายบล็อกเนี่ยมีกฎคือหนึ่งห้ามทำฟาร์มกะของเพชรเนาะ สองห้ามดึงคนอื่นไปตกโลกตาย เอ้ย ตกโลกอะตาย ห้ามทำงี้นะ อย่านิสัยเสีย โอเค สามห้ามให้คนอื่นที่ไม่รู้จักอะไปเกาะเรา สี่แล้วก็ห้ามห้ามต่อบล็อกสูงเกินจากนั้น โอเค อ่ะ ทับตามนี้เนาะคำสั่ง มากดแล้วก็ทับ Skyblock Help เนาะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้ อ่ะ ผม ผมชี้แจงก่อน มัน lag เพราะใคร เพราะเครื่องผมเนาะ อย่าไปว่าว่าเซิร์ฟมัน lag นะ อันนี้คือเซิร์ฟ เออ ไม่ใช่เซิร์ฟดิ เครื่องผม lag อันนี้คือศูนย์หาเงิน หมด <laughs> เอาโอ้ย เซิร์ฟก็ระบบดีเหมือนเดิมนะ ระบบมีอัปเดตด้วยเนาะ texture pack สวยขึ้นเนี่ย ยังเห็นได้ชัด อ้าว แอด เออ แอดครับ ผมอยากจะรู้ว่ารังผึ้งจะเหมือนเดิมอยู่เปล่า แอดลืมรังผึ้งนะ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปทักบอกแอดละ ให้ทำรังผึ้งด้วย คือศูนย์หาเงิน อันนี้ โอ้พระเจ้า พระเจ้าส่งฉันเกิด ส่งฉันมาเกิด โอเค ไปต่อ มัน มันแหลกก็ขออภัยด้วยแล้วกัน อันนี้คืออะไรนะ เอ่อ ฮะ นรก เออ ผมเพิ่งเห็น <laughs> ขออภัย นรกสามารถไปหาของมาขายได้ โอ้ย คนนึกว่าคน อ่ะ เนาะ หาของมาขายได้ ไปนรกตรงนี้นะ จำไว้ให้ดี โอเค ทางนี้รีวิวไปแล้ว เอาตรงกลาง ตรงกลาง เออ นี่นี่นี่ ตรงกลางนี้ คือการขายเลเวล มาสาม สามารถมาขายได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้กี่บาทเนาะ อันนี้คือโลกพอร์ตเนาะ อยากไปซื้อที่ ส่วนใหญ่เขาจะสร้างกันที่นี่เนาะ ไปซื้อได้ อ่ะ ผมแนะนำอย่างนี้คือไปสร้างที่นั่นนะ โอเค มาต่อ อันนี้คือ อันนี้ก็ศูนย์ขายของเหมือนกัน แต่ผมก็ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแอดไม่เอาอันนั้นอะมาขายตรงนี้ด้วย อ่ะ เอ่อ ผมต้องพูดดังๆหน่อย ครั้งที่แล้วแม่งเบาเตอะเลย ขนาดว่าครั้งที่แล้วพูดดังขนาดนั้นนะยังไม่ได้ยินเลย โอเค เอ่อ อันนี้ขายของอ่ะ ง่ายๆ รีบมาซื้อกันนะครับ ใครมีนี่ ของตกแต่ง มีเวลาถึงวันที่ห้า อะไร สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ผมจะมาแจกเงินห้าพัน ผมซื้อใบไม้ได้เลยนะเนี่ย แล้วแต่นะครับ ใครอยากได้ เนี่ยไม้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะตัดกัน แต่ว่าผมจะซื้อไม้ไปแจก โอเค ใครเห็นผมทักขอไม้ได้นะ เดี๋ยวผมแจกให้ คนละชุด คนละชุดอะไรงี้ ผมก็อยากให้คนที่เขาเพิ่งเล่นใหม่เขาก็ได้มีบ้านมีอะไรเนาะ โอเค ไปต่อ อันนี้คือ เอ่อ ศูนย์ของแร่ อ่ะ อันนี้คือดาบไฟ พลังโจมตีสาม ติดไฟสองวินาที cooldown ฮะ cooldown skill ห้าวินาทีเหมือนกัน เออ เออ ราคา ยี่สิบ วอลเล็ตเนาะ อ่ะ คำคม ดาบสุดเทพ ราคาสุดถูก อ่ะ เออ ผมอยากให้ทุกคนมาซื้อนะ เอ้ย ไม่ใครไม่มีเงินก็จำเป็นได้นะคะ ช่วย เออ แค่ช่วยเล่นก็พอ แอดก็ เออ แอดมินเขาก็ชื่นใจแล้วจริงๆ ใครมีก็ช่วยได้ครับ ผมก็อยากให้แอดเขาเอาเงินพัฒนาต่อนะ อันนี้ก็คือดาบที่ติดพิษ พลังโจมตีสิบ ติดพิษห้าวินาที cooldown ห้าวินาทีเหมือนกัน เนาะ ก็คือใครที่เล่นสมัยเขาก็จะเข้าใจว่าจะมีพวกดาบอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คืออะไรวะ ดาบสุดเทพ ดาบสายฟ้าเนาะ พลังทำร้าย เอ่อ พลังทำลายรุนแรงระดับตำนาน เป็นดาบที่น่ากลัวที่สุด อ่ะ นั่นแหละ มีสองเล่มด้วยนะ เริ่ม อ้าว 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 อ่า ไม่มีอะไรครับ โอเค แถมเงินด้วยนะ สองหมื่น เออ สองแสนดิ เออ จำกัดนะ โอเค ไปต่อ มันแหลก ไม่ เออ ต้องเข้าใจว่าเครื่องผมกากด้วยแหละ ผมก็เลยไม่อยากจะทำคลิป โอเค อันนี้คือที่อัพยศ กดก่อน อ่ะ เอ่อ ตอนแรกยศแรกๆ น่าจะไม่เสียอะไรมาก อันนี้คือที่รับ นี่ อ่ะ รับได้นะครับ มารับมันคือพืชใหม่นี่ พืชใหม่มันจะต้อง เอ่อ ใช้เวลาหน่อยเนาะ อ่ะ อันนี้คืออันดับ top อันดับเลเวล เท่าไหร่วะ เลเวลคือสิบสี่ ฮะ เอาจริงเหรอวะ อ่า อาจจะผมอยากจะไปให้ อันดับสิบอะ X X เอ่อ X P P E ผมอะเข้ามา ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยากไปหาแอด แอดก็ เออ แอดใจดีนะ สมัย ไอ้ตอน ตอนนี้แอดใจดี ผู้เล่นใหม่ แอดแนะนำหมดเลย ตอนนั้น อัพเซิร์ฟ แอดบอกปิด ไปไหนไม่ได้ แอด เออ ผมทำ เออ ขุดอะไรเล่น โมซั่ว แอดพาผมกลับบ้านครับ กลับไปที่โลกโพ เอ้ย โลกอะไรนี่แหละ จำชื่อไม่ได้ละ เนาะ แอดพาผมไปแล้วก็ให้ผมอะไปขุดอะไรของผม เพราะว่าแอดคงจะเห็นใจแหละว่า แล้วถ้าเกิดรออยู่อย่างนั้นแต่มั้งเนาะ อ่ะ อันนี้คือ top การ การสร้างปะการสร้างหรือการวาง โอ้ย ไม่ใช่การสร้างแหละถ้างั้น ผมอยู่อันดับแปด ก็ได้นะครับผมอยู่ spawn การ top การวาง ผมอยู่อันดับที่ สิบสองแล้ว ตอนแรกอยู่อันดับเจ็ด โอเคตกเยอะแหละ อันนี้คือ top การขุดเนาะ การขุดคือผมอยู่อันดับสิบ ตอนแรกอยู่อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าเยอะกว่านี้ โอเคไป อันนี้คือ สุ่มอุปกรณ์สุดเทพ คลิกที่ชั้น เพื่อสุ่มต้องซื้อนี่ก่อนใจเย็นนะ ไม้ไผ่ ฮะ ในการสุ่มอุปกรณ์ แอดครับ มีอุปกรณ์ไหมครับ แอดทำอุปกรณ์หน่อยได้ไหม <laughs> โอเคไปไป อย่าเรื่องมาก โอเค อ่ะ อันนี้เศษเหล็กจำได้ไหมที่ผมบอกให้จำไว้ เศษเหล็กเนี่ยจะได้จากการเติม เราสามารถเอามาสุ่มได้เนาะ แต่ดาบก็น่าจะยังเป็นดาบเพชรเฉยๆเลยเนาะ โอเค เอ้ย อ๋อ โอเค ยังมีอยู่ อันนี้คือ สุ่มเหมือนกัน อุ๊ยแพงอยู่นะ โอเค ไปต่อ ผมยังไม่แน่ใจว่าไอเทมบินนี่ยังจะมีอยู่หรือว่าแอดลบทิ้งไปแล้วนะ เออสุดแล้วยัง หมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อตรงนู้น มันเหลือตรงนั้นนิดนึง จะได้จบกัน ไป คลิก เอ้ย ห้ามสร้างนะ ผมผมชี้แจงงี้ โลกนี้เขาจะไม่ให้สร้างบ้าน เพราะว่าถ้าเกิดสร้างเนี่ย เพราะว่าแอดบอกว่าจะรีทุกๆสองอาทิตย์ ถ้าเกิดสร้าง มันจะหาย สมัยแต่ก่อนมันจะมีคนสร้างก่อนที่จะอัปเดต ผมก็สร้าง เพราะผมไม่รู้ แล้วแอดก็อัพ เอ่อ เปลี่ยน อันนี้ผมไม่ได้เสียดายอยู่แล้วบ้านนั้นนะ ผม ผมบ้านที่อยู่โลกนี้มากกว่า อ่ะ พี วี พี มาได้นะ พี วี พี ก็คือเราอยากจะทำอะไรก็ได้ของเรา บอก เอ่อ ตี monster เอารับ item เนาะ คือตอนเนี้ย เออ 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 ใครวะ เอาไป โอเค เอามาเหมือนกันอีก อ่ะ เดี๋ยวไปตี ไปตีม็อบก่อน อุ้ยแหลกมากเลย เซิร์ฟไม่ได้แหลกนะ ผมเออ โอ้โอ้ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย อ่ะ ช่วยเพื่อนก่อน อ่ะ ช่วยเพื่อน เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้ว ตีตี ตี ตี ใคร อ๋อ อ๋อ โอเค ผมรู้ก่อน เดี๋ยวผมขอใส่เกราะไปตีก่อนนะ แป๊บนึง เดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่ง โอเค ช่างเรื่องตีม็อบแล้วกัน <laughs> โอ้ย เจ็บตัวทั้งล้วนทั้งลาว ตาย โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์แล้วกันนะครับ โอเค มันมีอยู่แค่นี้แหละ ที่เหลือที่ผมยังไม่ได้รีวิวก็ขออภัยด้วยนะครับ มันลืมจริงๆ ไปละ บาย